ครับ MU NINE Channel นะครับ ตอนนี้ล่าสุดหลงทางนะครับ หลงทางเข้าป่า ข้างหลังป่ะ
ตรงไปอีก
ฮะ
ต้องตรงไปอีก
นู่นเหรอ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เลี้ยวตรงนี้ต้องตรงไปอีก
ตรงไปน้ำคลองนี่ป่ะ
แมนเห็นตาน้ำเห็นสระน้ำแล้วก็เลี้ยวมันว่าสระน้ำบ้าสิริ
อ๋อบ่าวนุพาหลงนะครับวันนี้
สิริที่รัก
<laughs> งานไหนงานนั้น
งานบ้านใหญ่คอยก็ไปเที่ยวเป็นประจำใช่
ลุงล่ะ อยู่ทงป่ะ
เขามีหมอลำ
สวัสดีครับ พามาไหนครับเนี่ย
พามันหลง
ไม่ไม่หลง ไม่หลงไม่หลง
ไม่หลงเขาว่าทางนี้อยู่ได้ล่ะ
เอาบ่ ทางเข้าแบบนี้บ่
ไม่งั้นตรงเข้าไปบนอีก
พี่อ๋อโทรหาพี่อ๋อแล้วเปล่า หาจิมนี่ครับ
แล้วคือขี่ไปแล้วคือพอไปเลย
สุดแล้วเด้อคิดไปยังไง
อ้าว นี่จะไหนแล้วมัน
โย โย save แบตไว้ก่อน มันต้องใช้
ทำไงอ่ะ
ก็เดี๋ยวประสานพี่อ๋อพี่อ๋อ ล่าสุดหลงทางนะครับตอนนี้ ไอ้นุนุนุหาพี่อ๋อแล้วเปล่า เอานุเยี่ยวก่อนนะครับ ตอนนี้อยู่ข้างไอ้ข้างห้วยครับว่ารู้ห้วยยัง
ต้องตรงเข้าไปอีก
ท่วงหลังคุณวะ ครับตอนนี้ก็ล่าสุดก็หลงทางครับ เดี๋ยวน่าจะกลับรถเนาะไปข้างหลัง เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดเนาะอีกไม่นานคงถึงวัดนะครับ สวัสดีครับ